โดดเชือกทั้งทีธรรมดาได้ไงครับนี่ผมไปได้ที่กระโดดเชือกครับรุ่นนี้มานี่ใช้ง่ายมากลองมาดูนะครับนี่จะบอกว่ามันมีนี่มีดิจิตอลด้วยสามารถเขาได้ก็คือนับได้ว่าจำนวนครั้งที่โดดเท่าไหร่นะครับใช้แคลไปเท่าไหร่แล้วแล้วก็มี timer ให้ดูด้วยว่าโดดไปกี่วินาทีนี่แค่นี้ก็เดี๋ยวมาลองโดดดูว่ามันจะขึ้นจริงไหมมันจะนับให้จริงไหมนะครับลองดูนะเดี๋ยว reset ก่อนอ่ะ ไม่รู้นับทันกันหรือเปล่า มันนับได้ สิบแปด ครั้งนะครับนี่อ่าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนั่นแหละ แล้วก็ เก้า วินะครับ แล้วก็เพิ่ง burn ไปประมาณ หนึ่ง กิโลแคล <laughs> นิดเดียวอ่ะประมาณนี้ ก็จะโชว์ข้อมูลทั้งหมดประมาณนี้เลยนะครับ นี่นี่แจ๋วมากเลย และที่สำคัญคือเวลากระโดดนะ คือมันค่อนข้างฟรีมาก แล้วก็ดูแข็งแรงมากครับตัวเนี้ยเนี่ยเวลาโดดแล้วรู้สึกแบบฟรีสไตล์มากเลย คือบางยี่ห้อเวลาเราโดดอีตัวเชือกเนี่ยมันจะ twist กัน เพราะว่ามันไม่ได้ฟรี ทีนี้มันต้องคอยมาหมุนคลี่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 ตลอดเวลาครับ แต่ตัวเนี้ยมันหมุนตามตลอด มันก็เลยฟรีสไตล์สองด้านเลยเนี่ยครับ อ่ะเจ๋งมากๆเลยครับเนี่ยตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจนะ ตะกร้าปักไว้ให้แล้วนะครับ ตอนนี้ราคากำลังโอเคเลยก่อนที่มันจะขึ้นนะ รีบไปกดกันเลยนะฮะ